วันนี้เราพาเพื่อนมาดูดไขมัน
ฉันเคสนี้เนาะดูมันห้อยใช่ไหมอดทนเข้าไว้ค่ะอดทนไว้
เออเดือนนึงแม่งหุ่นมันแบบ มันอย่างเงี้ยจริงๆทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Serve Beauty นะคะ ที่เห็นฉากแปลกๆ เพราะว่าวันนี้เราอยู่กันที่ RevealingClinic ค่ะ วันนี้เราพาเพื่อนนะคะมา
หมู่บ้านเด่นทอง
ดูดไขมันหน้าท้องค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราพาใครมาดูดแล้วก็จะเป็นยังไง ตามมาดูกันเลย มาดูกันทุกคนค่ะแล้วก็คนนี้นะคะ คือคนที่เราจะพาทุกคนมาดู และนี่ก็คือน้องพุงของมันนะคะ ทุกคนคะ เดี๋ยวจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ยังไม่ได้เจอคุณหมอใช่ไหม
ยังเลย
ตื่นเต้นไหมตอนนี้เป็นไง
ตื่นเต้นมือสั่นนะแกะกระดุมไม่ได้นะเนี่ย
<laughs> เราก็ตื่นเต้นกับมันไปด้วย อันนี้กำลังจะทำอะไรอะถ่ายรูปเหรอ
ใช่ถ่ายรูปแบบว่า before after อะไรเงี้ยเดี๋ยวพอทำเสร็จหรือว่าแบบมาอัปเดตเราจะได้มีรูปเปรียบเทียบว่าก่อนทำเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วหลังทำ
อ๋อ
เป็นยังไงอืมแบบสัดส่วนมันลดลงเยอะไหมอะไรเงี้ย
โอเคค่ะ อืม โอเค เดี๋ยวเราให้เพื่อนถ่ายรูปกันก่อน
จะดู
สวัสดีค่ะนี่ช่องอะไรนะช่องเสิร์ฟเหรอ
ต้องเสิร์ฟค่ะ
Hi Hi หมอเฟิร์นจากดรเฟิร์น Official นะคะ <laughs> โอเควันนี้เป็นเคสดูดไขมันเนาะตอนนี้เราให้ยาฆ่าเชื้อนะคะระหว่างการให้ยาฆ่าเชื้อก็คือว่าเดี๋ยวหมอจะวาดว่าหมออยากได้อะไรบ้างตรงไหนบ้างเออนะมาดูกันฉันเคสนี้เนาะดูมันห้อยใช่ไหมที่จะเอาตั้งแต่ใต้ราวนม ตึ้ง จักรจีค่ะอดทนเข้าไว้ค่ะอดทนไว้อ่ะตรงนี้เนาะตั้งแต่ที่เราห้อยเราก็เห็นเป็นกระเป๋อตรงนี้ใช่ไหมเราก็จะเอาออกหมดเลย โอเค <laughs> มา ฟึบเราอยากให้เอวมัน S นะคะคืออันเนี้ยถ้าเป็นดูดแบบนี้มันก็จะเป็นสไตล์สายฝอหน่อยเพราะว่าให้มันดูมีสะโพกอะนึกออกปะเออเบอร์ไม่ได้เอาสะโพกข้างนอกออกอ๋อจะเป็นสายฝอเหรอคะได้ได้เก๋ๆปึ๊บ
อ่า
อ่ะ ตากบเคโลเล็กนะคะก็จะอยู่ตรงนี้นะ แล้วแต่นะคะผู้โชคดี
อันนี้ไม่ได้ว่าเล่นนะทุกคน อันนี้คือจริงจังนะ
<laughs> ก็จริงจังแหละแต่ก็แบบเป็นความน่ารักกุ๊กกิ๊กหายใจลึกสูดหายใจไว้ฮึบไว้เออนั่นล่ะนั่นล่ะอ่าเราก็จะขอบตรงนี้เนาะขอบตรงนี้นะคะตรงนี้ก็คือสิ่งที่เราอยากจะได้ให้มันคอดๆก็คืออยู่ตรงนี้เนาะแล้วก็อันนี้คือสิ่งที่เราอยากจะได้ให้มันคอดๆก็คือฟึบตรงนี้นะคะไม่เอาไม่ร้องไห้ค่ะไม่ร้องไห้เก๋ๆอ่ะหันหลังหันหลังนี่เห็นปะคือเขาเป็นคนมีสะโพกตรงนี้อยู่แล้วใช่ไหมเราก็จะเอาแบบขอบ เอวเขาตรงนี้ให้มันคลอดเห็นปะกางแผ่นหลังมา มันก็จะมีกล้ามเนื้อตรงนี้เห็นไหมไอ้พวกนี้เป็นกล้ามเนื้อที่หย่อนแต่ว่ามันรองรับน้ำหนักไขมันไม่ไหว มันก็จะห้อย เราก็จะเอาของตัวนี้ออก เอออ่ะตรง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 เดี๋ยวเอวไม่เท่ากัน เดี๋ยวเอวไม่เท่ากัน อ่า เห็นปะสังเกตว่าเวลายืน อันนี้คือตัวไม่เท่ากันจริงๆหรืออะไร ข้างนี้มันพับกว่าข้างนี้
ใช่เหมือนตัวเขาไม่เท่ากันน่ะ
อ่า มันก็จะอย่างเงี้ย อันนี้เป็นสรีระเดิมว่าคนไข้ตัวไม่เท่ากัน มันก็จะประมาณนี้แหละ เห็นปะข้างนี้ก็จะต้องไปเน้นข้างบนมากกว่า
เดี๋ยวดู
ในขณะที่ข้างนี้ต้องเน้นสองอย่าง โอเค เรียบร้อยนะคะ ประมาณนี้ อันนี้คือที่เราจะทำกันนะคะ ยังไงฝากช่องเสิร์ฟด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดเข้าไปดูที่
เอาไหม
ด็อกเตอร์ Fern Official นะคะ
เอาไป
Try in แต่อันนั้นไม่เกี่ยวอะไรกับหมอเลยนะ เป็นอะไรก็ไม่รู้ไปดูบ้านดูแบบบ้าบอคอแตก
ฝากคลินิกได้ด้วยนะคะ
เอาเหรอ
ใช่
ไม่ช่องนั้นน่ะอย่าเรียกพี่ว่าหมอเฟิร์น เรียกพี่ว่าลิซ่า
ดูดไงแบบดูดดูดอะ
ทำอะไรของมึงวะ
ดูดดูดไงมันแบบ
เนี่ยมันควรอธิบายอันเนี้ยว่ามันดุดๆยังไง
มันแบบดูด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 อย่างเงี้ย
ได้ไหม
แต่น้ำตาฉันไหลนะ ไม่ได้ไหลเพราะว่านี่นะไหลเพราะขำ
วันนี้นะคะก็ครบรอบหนึ่งเดือนที่เราพาเพื่อนมาดูดไขมัน เป็นไงบ้าง
โอเคเลย
หลายๆคนอาจจะแบบกำลังสงสัยว่าแล้วดูดไขมันเนี่ยแม่งมันพักฟื้นนานแค่ไหนวะ แล้วแบบมันเจ็บไหมอะไรอย่างเงี้ย แชร์ประสบการณ์หน่อย
เอาตั้งแต่พักฟื้นใช่ไหมก็คือหลังจากที่
เออ เอาตั้งแต่ดูด เอาตั้งแต่ดูด ตั้งแต่เริ่มดูดเลย
อ้าว เริ่มดูดเลยเหรอ
เริ่มดูด
ก็จะต้องฉีดยาชาก่อน <laughs> เอาไม่ได้เหรอไม่ได้ก็
feel feel ว่าแบบรู้สึกยังไง
feel ตอนที่ดูดใช่ไหมมันมันไม่ได้รู้สึกอะไรแบบ ไม่ได้รู้สึกเจ็บไม่ได้รู้สึกอะไรขนาดนั้นคือ
อืม
แต่ถามว่ามันมีความรู้สึกไหมเราอะยังรู้สึกตัวเพราะว่าหมอไม่ได้คือเป็นไม่ได้อ่าไม่ได้ดูดแบบยาสลบ
ไม่ได้วางยาสลบ อ่า
อ่าเรายังรู้สึกตัว
อืม
แล้วก็ยังรู้สึกถึงแบบว่าเออเครื่องมือที่แบบเข้าไปดูดในร่างกายเราแต่ว่าเราไม่ได้เจ็บ
เหมือนมีอะไรเหมือนมีอะไรยุบยิบอยู่ข้างในแต่ว่าไขมันออกมาค่อนข้างเยอะใช่ไหม
ใช่เลย ใช่ใช่คือแบบเห็นโหลใช่ไหมที่แบบอู้แบบมันก็
เยอะมากเยอะเออ คือเยอะมาก บรรยากาศในห้องผ่าตัดเป็นไง
เป็นกันเอง
เป็นกันเอง
คือแบบ พูดคุยหัวเราะแบบ
เออฮะ
ยังพูดถึงเรื่องแบบอืมวันนั้นดูดดูดวันที่หนึ่ง
วันหวยออก
วันหวยออกคือแบบว่า <laughs> คุยเรื่องหวยกัน
เออเออ
ในห้องขนาดแบบหมอทำใช่ไหมหมอก็ชวนเราคุยเราก็คุยกับหมออะไรเงี้ย
อืมอืม แล้วหลังจากนั้นเป็นไง
หลังจากนั้นพอดูดเสร็จใช่ไหมคืนแรกอ่ะเขาก็จะแบบเหมือนพันพันแผลตรงที่ตรงที่เราดูดใช่ไหมก็จะมีจุดนี้จุดใต้ราวนมตรงเชิงกรานสองจุดแล้วก็ถ้าถ้าใครดูดแบบช่วงช่วงข้างหลังอ่ะ
เออ ปีกหลัง ปีกหลัง
อ่าปีกหลังก็จะมีตรงปีกหลังอีกสองจุดแล้วมันเป็นหกจุดใช่ไหมคะ
คือจะคือต้องบอกก่อนอย่างนี้ว่าบู้เนี่ยลักษณะการดูดก็คือเป็นการดูดหน้าท้องที่ช่วยในเรื่องของการสร้าง S curve ก็คือทำให้อูหุ่นน่ะมัน
อ่าใช่
S ขึ้น แล้วก็
ใช่ค่ะ
คุณหมอเขาจะแบบเหมือนจะดูดตรงนี้ให้ด้วยเนาะ
ใช่ตรง
ช่วงที่เป็นแบบ
ตรงนี้
ตรงเนี้ยที่เวลาใส่เสื้อในแล้วมันจะปิ้นออกมา
อ่าใช่ใช่ใช่
เออ อันเนี้ยคุณหมอเขาก็ดูดให้ด้วย
ดูดด้วย ใช่
แล้วคือตอนเนี้ยก็จะบอกว่าเออเดือนนึงแม่งหุ่นมันแบบ
อ๋อ
มันอย่างเงี้ยจริงๆทุกคน
อยากยืนให้ดูยืนได้ไหมยืนได้ไหมนี่อ่ะอันนี้แบบคร่าวๆคร่าวๆ
เออ เออเออ
อันนี้คือโอ๊ยจะบอกอ่ะดูยังไงดีเห็นไหมมันก็จะแบบเออมันก็จะยังจะเหลือไม่ใช่ว่ามันจะออกไปหมดนะ
เออ มันยังต้องม
ใช่มันยังต้องมียังไงคือร่างกายคนเรามันก็ยังต้องมีไขมันอยู่ดี
ี ใช่ใช่
ถ้าเราแบบไม่ไม่อยากมีไขมันเราก็ต้องไปออกกำลังกายเพิ่มแบบให้มัน firm ถูกไหม
เออเออ
อือฮึ แล้ว ดูดเสร็จก็จะมีอ่ะโอเคเขาก็จะทำผ้าพันแผลมียามีอะไรให้เราไปกินอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม อืม มันมันกดเจ็บแผลอะไรอย่างงี้ป่ะ
ไม่ แผลมันไม่ได้ใหญ่นะ แผลมันเล็กนิดเดียวเองอะมันแค่แบบอารมณ์เหมือนกับ
มิลสองมิลไหม
ใช่ให้ให้ให้สอดเข็มเข้าไปได้แค่นั้นเองมันไม่ได้แบบใหญ่
อ่า
อะไรขนาดนั้นแล้วการดูแลก็คือง่ายมากดูแลแผลก็แค่ เช็ดน้ำเกลือ
อืม
แล้วก็ทาเบตาดีนแค่รอบแผลแค่แบบไม่ต้องทาโดนแผลนะแค่แบบ
อืม
วงรอบแผลแค่นั้น
อ
แล้วก็ไม่ต้องแปะพลาสเตอร์ไม่ต้องแปะอะไรเลยแล้วก็ใส่ชุดกระชับคือหมอก็จะมีชุดกระชับไปให้เรา
ื ม อืม
เราก็ต้องใส่ชุดกระชับทุกวันเพื่อให้ เอ่อร่างกายเรามันกระชับ
จริงๆ แล้วคุณหมอที่ RevealingClinic เขาค่อนข้างที่จะเน้นย้ำในเรื่องของการใส่ชุดกระชับมากๆ เพราะว่าทุกเคสหลังจากดูดไขมันก็คือต้องใส่ชุดกระชับ
ใช่ ใช่
ไม่ว่าจะยังไงก็คือต้องใส่ชุดกระชับอย่างน้อยๆ
ต้องใส่
คือหนึ่งเดือนใส่ทุกวัน
หนึ่งเดือนใช่ค่ะ ถูกต้อง
เนาะ
เนี่ยก็จะได้แบบ เนี่ยวันนี้ไม่ได้ใส่ชุดกระชับมา ก็ยังก็ยังเห็นไหมเนี่ยเหมือนกับเหมือนชุดกระชับอะมันช่วยล็อก
เออ
มันช่วยล็อกหุ่นเราให้ให้มันกระชับอะให้มัน firm มันช่วยล็อกหุ่นเรา
อืมอืม อืมอืม แล้วก็วันนี้นอกจากที่บูจะมาอัปเดตหนึ่งเดือนเนี่ยที่คลินิกเขาจะนวดกระชับให้ด้วย
ใช่
เพราะว่าการนวดกระชับช่วยอะไร
ใช่ ช่วยเอ่อก็กระชับ
ช่วยอ่าสลายผังผืดคือลดการเป็นผังผืด
แล้วก็สลาย พังผืดด้วย
คือหลังจากดูดไขมันมันก็อาจจะมีผังผืดเกาะเนาะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็คือเข้ามาเพื่อที่จะนวดให้มันกระชับขึ้นแล้วก็เป็นการช่วยสลายผังผืดหรือลดการเกิดผังผืด
อืม ใช่ค่ะ ใช่
อ่า
อ่ะฝากอีกนิดนึงเมื่อกี้ลืมพูดก็คือที่บอกว่าวันต่อมาที่บอกมันไม่ได้เจ็บก็คือไม่ได้ไม่ได้ระบมไม่ได้เจ็บไม่ได้อะไรมากแล้วเราอะไม่เขียวเลย
อ่ะ
ไม่ช้ำไม่เขียวเลยแบบบางทีเราไปดูคนอื่นดูดไขมันก็จะแบบเป็นช้ำเป็นเขียวเป็นเหลืองเป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่คือเราไม่เป็นนะแล้วก็
อืม อืมแต่แต่อันนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลด้วยนะร่างกายแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ
อืมใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
เออ
แล้วก็ทำงานได้ปกติเลย วันต่อมาคือ
ใช่ ใช่
บู้คือไปนั่งทำงานแบบ ไม่ได้ไม่ได้แบบเจ็บปวดอะ
ใช่ ใช่ใช่
อ่ะแต่ความรู้สึกมันก็แค่เหมือนเหมือนเหมือนเราซิทอัพ
แล้วเรารู้สึกรู้สึกปวดกล้ามเนื้อ
อ่ะใช่
อ่า
รู้สึกแค่นั้นเลยมันไม่ได้แบบอ๋อฉันเดินไม่ได้อันนั้นไม่มี
อ่าใช่หลายๆคนแบบอาจจะกังวลว่าดูดไปแล้วต้องนอนแบบนอนติดเตียงหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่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 อันนี้คือ
ใช่ อืม <laughs> ไม่ไม่ได้ป่วยขนาดนั้น
ทำงานเลย
ทำงานวันที่สองไปก็คือทำงานวันที่สามทำงาน
เออ
ไม่ไม่
อืม
ไม่อะไรเลยอ่ะอืม
เยี่ยม แล้วก็ได้หุ่นแบบนี้ด้วยนะคือไม่ไม่ได้เจ็บไม่ได้แบบทรมานแล้วก็แบบเฮ้ยหุ่นดีอ่ะ
ใช่ โอเคค่ะ
อ่ะ ถ้าเกิดใครที่นะคะที่อยากแบบเข้ามาดูดไขมันหรือว่า
สอบถามกันก่อนได้อืม
อยากมาปรึกษาเออลองทักเข้ามาก่อนที่เพจ RevealingClinic แล้วก็ฝากช่องเสิร์ฟของเราด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ